ทำนายฝัน ฝันว่าตัดผม ตัดผมสั้น มีความหมายว่าอย่างไร ดีหรือไม่ พร้อมเลขเด็ดให้โชคค่ะ ความฝันที่เกี่ยวกับการตัดผม แต่ละคนก็จะฝันแตกต่างกันไป ฉันฝันว่าตัดผม ฝันว่าสระผม หรือฝันว่าหวีผม ความฝันแบบนี้ บอกเหตุอะไรเราหรือไม่ หรือเป็นลางบอกอะไร ไปฟังกันดูนะคะ ฝันว่าตัดผม หรือโดนตัดผม ฝันว่าได้ทรงผมใหม่ ทำนายฝันว่าคุณจะมีชีวิตที่ดีขึ้น ถ้าคุณป่วยก็จะหายป่วย หมดเคราะห์ พ้นจากโรคภัยต่างๆ คุณจะมีดวงในการเสี่ยงโชค และมีโอกาสในการขยับขยายธุรกิจ ดวงการงานจะได้รับความช่วยเหลือและอุปถัมภ์จากผู้ใหญ่ในสายงาน ด้านความรัก คนโสด คนที่คุณแอบชอบอยู่ จะมีคนมารุมชอบ ต้องเร่งทำคะแนนหน่อยนะคะ ส่วนคนที่มีคู่แล้วต้องระวังคนรักจะนอกลู่นอกทาง ให้ระวังเรื่องการทะเลาะเบาะแว้ง ด้านการเงิน ช่วงนี้เงินเข้ามือซ้ายออกมือขวา หรือมีหนี้สิน มีดวงที่จะเสียเงินไปกับการสู้คดีความต่างๆ ควรเสริมดวงด้วยการทำบุญ ปล่อยปลาชนิดใดก็ได้ ชีวิตจะดียิ่งขึ้น หากฝันว่าตัดผมสั้น มีคำทำนายว่า จะได้พบกับมิตรหน้าใหม่ มากหน้าหลายตาเพิ่มมากขึ้น จะมีคนมาเล่าเรื่องราวความทุกข์ให้คุณเห็นใจ และให้คุณช่วยแก้ปัญหา พูดจาต้องระวัง เพราะมีคนใส่ร้ายป้ายสีตลอดเวลา ฝันว่าตัดผมด้วยตัวเอง ทำนายว่า เรื่องร้ายๆที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณกำลังจะหมดไป และผ่านพ้นเคราะห์ จะหมดเคราะห์หมดทุกข์ ฝันว่าได้ตัดผมทรงใหม่ จะมีเหตุให้ต้องเดินทางไปธุระหลายแห่ง จนแทบไม่มีโอกาสหยุดพัก มีความอัดอั้นกังวลใจ ที่จะต้องระบายความในใจให้ใครฟัง มีแต่คนคอยสร้างปัญหาให้คุณอยู่เสมอ ฝันว่าผมร่วงจากศีรษะเป็นหย่อมๆ ทำนายว่าจะได้รับความเดือดร้อนจากผู้ใหญ่ หรือผู้สูงอายุภายในบ้าน ถ้าได้รับเส้นผมจากเพศตรงข้าม ทายว่าจะได้รับการอุปถัมภ์จากเพศตรงข้าม ควรหมั่นทำบุญทำทาน ถวายสังฆทาน อุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร และสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นประจำ ฝันว่าตัดผมหน้าม้า ทำนายฝันว่าในเรื่องของหน้าที่การงาน คุณอาจจะได้รับการเปลี่ยนแปลงหรือโยกย้ายไปจากตำแหน่งเดิม ฝันว่าย้อมผมตัวเอง ทำนายฝันว่า วิธีการงานในหน้าที่ต่างๆจะเปลี่ยนแปลงไป ที่ดีจะกลายเป็นร้าย ที่ร้ายจะกลายเป็นดี การเงินจะมีทางรับจ่ายมากขึ้น แต่จะเป็นในทางที่ดีมากกว่าร้าย ฝันว่ามีคนดึงผม ทำนายฝันว่าจะมีคนมาประสงค์ร้าย หรือมีจ้องที่จะทำร้ายคุณ ควรใช้ชีวิตให้มีสติและระมัดระวังตัวเอง ฝันว่าสระผม ทำนายว่าคุณจะหายจากโรคภัยไข้เจ็บ และในช่วงนี้คุณมีเกณฑ์ได้รับโชค ฝันว่าหวีผม ทำนายว่าปัญหาที่เกิดขึ้นคุณจะได้รับการแก้ไข และสำเร็จไปได้ด้วยดี ฝันเห็นผู้ชายผมน้อย ทำนายฝันว่าคุณจะได้รับโชคลาภหรือจะมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ฝันเห็นผู้ชายผมยาว ทำนายฝันว่าคุณจะได้รับการกล่าวถึงในสิ่งที่ดี หรือจะมีกิตติยศชื่อเสียง เลขเสี่ยงโชคเกี่ยวกับการตัดผมสระผม หรืออะไรที่เกี่ยวกับผมนะคะ เลขเสี่ยงโชคคือ 34 39 31 391 371 341 ขอให้โชคดีทุกท่านนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ